สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์วันอังคารที่ 4 มิถุนายน 2024 ผู้อาวุโสจงเลี้ยงดูเยาวชน ข้อท่องจำ นอกนั้นทุกคนที่มีความทุกข์ยาก และทุกคนที่มีหนี้สิน และทุกคนที่ไม่มีความพอใจก็พากันมาหาท่าน และท่านก็เป็นหัวหน้าของเขาทั้งหลาย มีคนมามั่วสุมอยู่กับท่านประมาณ 400 คน 1 ซามูเอลบทที่ 22 ข้อที่ 2 อ่าน 2 ซามูเอลบทที่ 23 ข้อที่ 14 ถึง 17 อ่านพระคัมภีร์ใน 1 ปี โยบ 39 ถึง 42 เนื้อหา คนหนุ่มสาว พวกเขารู้สึกว่าพวกเขาสามารถแบกโลกไว้บนบ่าได้ พวกเขาเคลื่อนไหวอย่างแข็งแกร่ง และข้ามภูเขาสูง แต่คงถึงเวลาที่พวกเขาจะไม่สามารถทำสิ่งปกติได้อีกต่อไป ถึงเวลานั้นเมื่ออายุมากขึ้น ก็จะต้องมีคนหนุ่มสาวมาช่วย หากพวกเขาเตรียมคนอายุน้อยกว่า พวกเขาจะไม่มีปัญหา แต่ถ้าพวกเขาเก็บความลับและทรัพยากรไว้กับตัวเอง ก็จะไม่มีใครช่วยเหลือพวกเขาได้ เมื่อข้าพเจ้าอายุได้ใกล้จะ 60 ปี หลายๆคนก็ต่างชื่นชมยินดี เตรียมจัดงานเฉลิมฉลองครั้งใหญ่ เท่าที่ทราบณเวลานั้น RCCG ทำได้ดีใน 50 ประเทศทั่วโลก ขณะเดียวกันข้าพเจ้ารู้สึกเจ็บปวด พอรู้ว่าตอนอายุ 60 ปี เป็นเวลาบ่ายของข้าพเจ้าก็ใกล้จะหมดลงแล้ว และตอนเย็นของข้าพเจ้าก็ใกล้จะมาถึง คืนหนึ่งข้าพเจ้ากำลังร้องไห้ต่อพระเจ้าของข้าพเจ้าเดินไปเดินมาและพูดว่า พระองค์เจ้าค่ะ ข้าพระองค์เป็นใครจะทำตอนนี้เหรอ พระองค์ทรงบอกบิดาในข้าพเจ้าของข้าพระองค์ว่า RCCG กำลังจะแพร่กระจายไปทั่วโลก และข้าพเจ้าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นในชีวิตของข้าพระองค์ ตอนนี้ดวงอาทิตย์ของข้าพระองค์กำลังจะตกแล้ว มองดูที่ข้าพระองค์อยู่และช่วยข้าพระองค์ด้วย แล้วพระเจ้าก็ตรัสว่าลูกเอ๋ยเรากำหนดไว้ว่าดวงอาทิตย์จะตกเมื่อใด ขอบพระคุณพระเจ้ากว่า2 ทศวรรษต่อมา ดวงอาทิตย์ของข้าพเจ้าก็ยังไม่ตกเลย เรามาถึงจุดที่เราอยู่ทุกวันนี้ เพราะพระผู้เป็นเจ้าทรงสอนข้าพเจ้าถึงวิธีเตรียมตัวสำหรับยามเย็น ในขณะที่ข้าพเจ้ากำลังเขียนบทความนี้ RCCG มีอยู่ใน 197 ประเทศ และรวมถึงบางประเทศที่ข้าพเจ้าไม่เคยไปด้วย อย่างไรก็ตามลูกๆของข้าพเจ้าอยู่ที่นั่น ผู้ที่นั่งเรียนรู้และได้รับการจัดสรรโดยพระเจ้า ผ่านทางข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่ได้พักผ่อนบนค้อน ข้าพเจ้ากำลังเตรียมตัวมากขึ้นและทำงานหนักกว่าที่เคย นี่คือสาเหตุที่อย่างน้อย 3 ครั้งใน 1 ปี ระหว่างงาน The Holy Ghost Service ข้าพเจ้าเลือกวัยรุ่นและคนหนุ่มสาวในวัย 20 ให้สั่งสอนบนแท่น ค้นพบพรสวรรค์ใหม่ๆให้ กำลังใจและเตรียมพวกเขาสำหรับวันพรุ่งนี้ ถ้าท่านสูงอายุแล้วจงสิ่งต่างๆง่ายขึ้นสำหรับตัวเองด้วยการเลี้ยงดูเยาวชน เตรียมตัวให้พร้อม ให้โอกาสเขาเป็นผู้นำ และส่งพวกเขาออกไปก่อตั้ง เพื่อว่าเมื่อท่านแก่แล้วจะมีคนอยู่ข้างหลังท่านพูดว่าทำได้ดีมาก เราคอยสนับสนุนท่านอยู่ ประเด็นสำคัญ ขณะที่ท่านมุ่งหน้าสู่การบรรลุเป้าหมาย ตรวจสอบให้แน่ใจว่าท่านได้เลี้ยงดูคนหนุ่มสาวด้วยเช่นกัน